ตัวนี้จะเป็นขาจับสิบหกนะฮะมาแต่ง มาแต่งให้เป็นสิบหกจากสิบเอ็ดมาเป็นสิบหก ก็คือขาสิบหกมันไม่ค่อยมีคน เขาเรียกว่าอ่าไม่มีคนไม่มีบริษัทผลิต ก็ต้องมาแต่งเอาครับ ให้ได้จับสิบหกได้ ก็จากสิบเอ็ดก็จะมาแต่งให้เป็นสิบหก ตัวนี้ก็ขึ้นเครื่องมิลลิ่งแต่งเอาครับ แต่งให้เป็นสิบหกก็คือถ้าเป็นอ่า ที แซด รุ่นตัวเก่าๆ ซี แซด ตระกูลตระกูลสี่ห้าสองที่เป็นพ่อของของ ซี แซด สี่ห้าสองฮะจะเป็นพวกอ่าอะไรนะอ่า ซี แซด บูโน่อะไรโมเดลสองโมเดลหนึ่งอะไรพวกนี้อ่าเขาจะทำมาล่องล่องจับที่ตัว ตัวลำปืนอ่ะจะเป็นสิบหก อ่าพวกรุ่นใหม่ที่เขาทำเนี่ยเป็นสิบเอ็ดกับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยมันก็จะใส่ไม่ได้ อ่าผมก็เลย สั่งไอ้ตัวนี้มาแล้วก็มาทำการเซาะใหม่ เดินเดินล่องเขาเรียกว่าล่องล่องจับรางของ ของไอ้ ตัว ที แซด อ่าเขาเรียกว่าพ่อของอ่า ซี แซด สี่ห้าสองให้เป็นสิบหก นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขาเลยเขาส่งมาอย่างนี้ผมก็มาทำ ขึ้น ตัวนี้จะเป็นขาสูงนะครับ อ่าถ้าเป็นขาเตี้ยแล้วอ่าชุดลูกเลื่อนมันจะติด มันจะเบียดกับกล้อง นิดนึงก็มีถลอกมั่งแต่ถ้าเป็นขาสูงนี้จะพ้น ผมก็เลยสั่งขาสูงมามาทำ อ่าตัวจับก็ตัวนี้จะเป็นอ่าจับกล้องอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ จับกล้องยี่สิบห้ามันก็มีทั้งยี่สิบห้า สามสิบนะครับทีนี้ผมก็สั่ง สั่งตัวยี่สิบห้ามา แล้วก็มาทำอ่าเขาเรียกว่า เดินเครื่องมิลลิ่ง เซาะเป็นคางหมูเข้าไป ให้ได้สิบหก ก็สิ่งที่แถมมาก็จะมีหกเหลี่ยมมาให้ตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็การยึดน็อต หกเหลี่ยมของเขาด้านบนนี้จะเป็นสี่ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ อ่าตัวนี้ก็ ใช้ ใช้อะไรได้ อ่าตัวนี้ผมจะใช้เป็นเหรียญเหรียญบาทนะฮะ เหรียญบาทหมุน ก็แน่นฮะ ตัวนี้ก็ใครสนใจก็ ทำให้นะครับ ผมก็มาแปลงให้สำหรับท่านที่อยากจะได้ก็ ใครอยากจะ ใช้อยากจะเปลี่ยนกล้องอยากจะเปลี่ยนขาอะไรก็ สามารถที่จะ ทำได้ครับ กับ ล่องจับรางสิบหกมิล แต่ง ประมาณนี้ โอเคครับเท่านี้ครับ